สวัสดีครับ ผมเจน XCMG OCR Thailand นะครับ วันนี้เป็นอีกหนึ่งวันดีนะครับณตอนนี้ ผมยืนอยู่พื้นที่ตำบลละแมอำเภอละแมจังหวัดชุมพร ก็ มายืนอยู่กับเสี่ยเอครับ เจ้าของลานปาล์มพื้นที่สุราษฎร์และก็ชุมพรก็ ตรงนี้เสี่ยเอมาเช่าพื้นที่ของสหกรณ์ นะครับ ก็ ดำเนิน การมาตั้งแต่เมื่อวานนะครับ วันซื้อปาล์มวันแรกนะครับ เมื่อวานแล้วก็วันนี้ ทีมงานท่านใดมีปาล์มก็อย่าลืมมาขายนะครับ แล้วก็ หาก ท่านใด ไม่ทราบว่าอยู่ตรงไหนก็ ที่สี่แยกละแมนะครับเลี้ยวซ้ายขึ้นมาถ้ามาจากล่างนะครับ เข้ามาประมาณหนึ่งกิโล ที่สหกรณ์นะครับ ก็เป็นพื้นที่สหกรณ์ที่นี่นะครับนี่เลยฮะ แต่หากท่านใด สนใจ รถตักนะครับ รถเครนหรือรถประเภทไหน รถตักรุ่น LW หนึ่งแปดหก FV คันนี้ก็โทรมาหาผมเบอร์เดียวจบเลยที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สี่ เก้า หนึ่ง สี่ สอง สี่ หก ผมเจน XCMG OCR Thailand ยินดีให้ข้อมูลสำหรับทุกท่านทั่วฟ้าเมืองไทยนะครับ ก็ตอนนี้ฤกษ์งามยามดีแล้วครับ เก้าโมงสี่สิบเก้านาทีนะครับ ก็ได้ฤกษ์ลงแตะพื้นนะครับ ก็ ไม่ได้ถือฤกษ์อะไรมากมายแค่ความสะดวกนะครับ นี่เลยฮะ ก็ LW หนึ่งแปดหก FV คันนี้ สามารถตักดา ใส่รั้วเกษตรได้โดยไม่ต้องมีผลต่างระดับในการจอดรถสิบล้อนะครับ ก็ที่นี่สังเกตได้ว่า จะไม่มีผลต่างระดับนะครับ หรืออาจจะทำเล็กน้อยก็ไม่เป็นไร อนาคตนี่ครับ นี่ครับ อย่าลืมนะครับ ทีมงานท่านใดสนใจรถตักของ XCMG รุ่นไหนก็แล้วแต่ไม่ว่าจะเป็นรุ่น LW หนึ่งห้าหก หนึ่งหกศูนย์ หนึ่งแปดหก รุ่นนี้โทรมาหาผมได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สี่ เก้า หนึ่ง สี่ สอง สี่ หก ผมเจน XCMG OCR Thailand ยินดีให้ข้อมูลสำหรับทุกท่านทั่วฟ้าเมืองไทยนะครับ นะฮะ เดี๋ยวไอ้ต้อยแบบนี้เนาะไปออกนะเพื่อว่า ไอ้ต้อยลั่งถึงงานนู้นไปอาแรงอาทิตย์อะ ยังไม่รู้ อย่าลืมนะครับทีมงานท่านใด สนใจรถตักของ XCMG นะครับโทรมาหาผมเบอร์เดียวจบหรือผลิตภัณฑ์ใดๆก็ได้ของ XCMG ก็โทรมาหาผมเบอร์เดียวจบเหมือนกันนะครับที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สี่ เก้า หนึ่ง สี่ สอง สี่ หก นะครับ นี่เลยฮะ จัดระเบียบเพื่อถ่ายรูปสักนิดนึงนะครับ โอเค นี่นะ จะยองยกดูนะครับตัวนี้ความสูงอยู่ที่ สี่จุดหกเจ็ด เมตรถึงข้อสลักจุดบนนะครับข้อสลักจุดนี้นะครับ จากพื้นนะครับจากพื้นหนึ่งข้อสลักนั่นแหละ ก็สามารถตัก ปาล์มนะครับสินค้าทางการเกษตรใส่รั้วเกษตรได้โดยที่ไม่ต้องมีผลต่างระดับได้เลยนะครับแต่สิ่งที่ต้องระวังสำหรับลูกค้าที่มีรถตักปาล์มหรือตักไม้นะครับก็คือ อย่าตักปาล์มจนล้นบุ้งกีนะครับมันจะร่วงใส่ กระจกนะครับก็สิ่งที่ต้องระวังนะครับถึงแม้เราจะเสริมแล้วก็ตามบางครั้งถึงเสริมแล้วก็ยังตักล้นนะครับก็ยังร่วงอีกนะครับก็อยู่ที่คนขับนะครับต้องระวัง ก็ แท็กติกและก็ การดูแลนะครับก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมจนจบคลิปนะครับนี่เลยฮะ รถตัก รุ่น แอล ดับเบิลยู หนึ่งแปดหก เอฟ วี ที่มียอดขายอันดับหนึ่งของ ภาคใต้นะครับและก็ ลานปาล์มทั่วภาคใต้ จะนิยมนะครับก็ อย่าลืมโทรมาหาผมเบอร์เดียวจบเลยที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สี่ เก้า หนึ่ง สี่ สอง สี่ หก ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามจนจบคลิปนะครับ ขอบคุณมากครับผม